ไหนมาดูสิจ้าวันนี้น้องสาวจะมารีวิวอะไรกระเป๋าสานนั่นเอง เย่ และก็มีหลายทรงด้วยนะคะ อันนี้ก็ทรงเหลี่ยมๆฮิตมากเลย และเรามาดูที่ผ้า ผ้าก็จะเป็นลายดอกไม้แบบนี้ มีความแบบว่า handmade บวกกับ ไข่มุกที่ได้มาเลิศมาก ไปต่อเลยจ้า นี่หลายแบบหลายสีกันเลยนะคะ ดังมากเลยค่ะ ทรงนี้ สวยมากเลยนะ ความเหลี่ยมๆของน้องเนี่ยแหละ เป็นจุดขายเลยล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันรุ่นอื่นกันบ้างนะคะ นี่เลย รุ่นนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสุดๆ เนื่องจากเขาสานห่างนะ แล้วก็มีอีกรุ่นนะคะ นี่ ลายหัวใจขายดี ช่วงวาเลนไทน์เดือนหน้าแน่นอน ฮิตมากๆเลยล่ะจะบอกให้นะคะ เพราะว่าผ้าซับในของน้องเนี่ย เป็นรูปหัวใจน่ารัก แถมใส่กระเป๋าใส่มือถือได้เลยนะ ใส่กำลังดี แล้วเรามาดูอันนี้เป็นหูหิ้วแบบไม้ค่ะ หูหิ้วแบบไม้เรามาดูกันบ้างว่า เรามีแบบไหนบ้างนะคะ ยังไงก็สอบถามทางไลน์มาได้เลยนะ หรือว่าจะเป็นรุ่นนี้ ใบสี่เหลี่ยม เก๋มาก เข้ากับชุดได้หลายแบบ สอบถามได้เลยจ้าสำหรับคนที่อยากซื้อเยอะๆนะ เรามีบริการขายส่งด้วยล่ะ